นมไพรพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงชาวอีสานทุกคนนะครับ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมครับ ผมมีความตั้งใจมากๆ อยากมาเที่ยวงานบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรซึ่งผมบ่เคยมีโอกาสเลยเมื่อนี้ตั้งใจตีรถให้ลูกน้องขับรถจากอุบลเดินทางเพื่อมาดู ครั้งแรกในชีวิตของผม เมื่อกี้รถยนต์ผมจอดอยู่พูนอยู่อำเภอ ผมนั่งมอไซค์เขามาว่าจะมาถึงตามรักแล้ว ผมบอกเลยครับ ผมประทับใจเห็นพี่น้องเข้ามาแทบจะทัวร์ทัวร์ภาคอีสานนะครับได้เห็นทะเบียนรถแทบจะทุกพี่น้องทักทายผมตลอดทางนะครับ แต่ไม่เห็นกับตาแล้วครับเบิ้งตั้งแต่น้อยเบิ้งตั้งแต่ข่าวมาตลอดเบิ้งโซเชียลมาตลอดครับตั้งใจว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานติดภารกิจเมื่อนี้เลยมีโอกาสได้มาเบิ่งการจุดนะครับได้มาเบิ่ง บุญบั้งไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับการจังไหนครับผมในผมจอนนี่มือปราบขอให้ทุกท่านที่เรนนี่มาร่วมงานประจำปีอำเภอพนมไพรทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยครับจากใจจอนนี่มือปราบครับขอบคุณครับ
เสียงสดสวดให้ครับ
ขอบคุณครับ ฐานที่หนึ่งว่าเดี๋ยว
ท่านจอห์นนี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นัมเบอร์หนึ่งห้าครับท่าน
รับทราบแต่ตัวรอฐานสองรอคอนิดนึง ขอบคุณเด้อท่านจอนนี่เด้อเมื่อกี้นี่ผู้ใดบ่มีเงินใส่นะครับเด้อ ไปให้ไปท่อง